โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าไงไม่รู้เขาอยู่ที่ไหนทีเดี๋ยวเขาบอกให้ผมโอนเข้าบัญชี ถ้าลองเช็คบัญชีนี้กับธนาคารที่ผมส่งไปให้อ่ะที่แคปไปนะ นางสาวมาริกาแสงวิมานนะท่านนะ ลองเช็คอันนี้กับแบงค์ โอเคโอเคขอบคุณครับ ปุ๊บพิมพ์เลย ไม่ ไปอ่าน
กำลังล่อซื้ออยู่กำลังล่อซื้อ
ผมบอกว่าให้ผมเอาไปให้ที่จุดไหนก็ได้ว่าถ้าท่านไม่ว่างให้ใครมารับก็ได้ บอกว่าผมประชุมเขาบอกว่าเขาประชุมอยู่
ตกลงตอนนี้เจอหน้าแล้วนี่10 ล้านเจอหน้าแล้วนี่มา
ไม่ในสิงห์บุรีเนี่ย500,000เนี่ยไม่ต้องไลน์บอกหรอก เจอตัวต่อตัวเนี่ย ขอยืมเนี่ยอ้าวไม่ยืมเลย นะไม่ต้องพูดเรื่องโอนขอตัวต่อตัวเนี่ยผมดูแล้วถ้าจะยืมได้ดีไลน์นี้คนไลน์เดียวก็ยืมได้
โอ้ ย แล้วหน้าท่านผู้ว่าใช่ไหม
นั่นท่านผู้ว่าเลยโปรไฟล์ท่านผู้ว่า
โปรไฟล์เดียวกับที่ผมใช้
เป็นโปรไฟล์ของท่านใช่ไหม
ที่หัวหน้าส่วน
ในส่วนราชการเนี่ย
แต่ใช้คำว่าฉันไง
ฉัน
ฉันเธอจะ
แต่ลองใจถึงแล้วจะโอน10 ล้านเนาะ
แล้วพิมพ์ผิด
10 ล้านกีบ
มันยังไม่รู้จักเข็ดอีกนะเนี่ย
แล้วผมบอกว่าเดี๋ยว ที่โอนเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนให้พรุ่งนี้ใช่ไหมผมบอกว่าที่โอนไปผมขออนุญาตให้ท่านท่านไม่ต้องคืนนะครับ ขอบคุณนะมึงที่แปลดูเนี่ย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะมึง
มันเล่นแรงเลยว่ะ
ไอ้ที่แปล
มันเล่นแรง มันเล่นแรงมันเล่นแรงเว้ย
นี่ขนาด
ครับเรียนพี่น้องเพื่อนข้าราชการชาวสิงห์บุรีและประชาชนชาวสิงห์บุรี ทุกภาคส่วนนะครับขณะนี้ <coughs> ได้มีการปลอมไลน์ของกระผมนายชัยชาญ ทิพย์วิรัชธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเข้าไปในไลน์ส่วนตัวของหลายท่านแล้วนะครับโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการโดยเป็นการไลน์เพื่อจะขอรบกวนเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองให้โอนเข้าบัญชีนะครับฉะนั้นขอกราบเรียนว่าไลน์ดังกล่าวนั้นเป็นไลน์ปลอมครับ ไม่เกี่ยวข้องกับผมนะครับฉะนั้นขอพวกเราอย่าได้หลงเชื่อโอนเงินดังกล่าวให้กับบุคคลนั้นโดยเด็ดขาดนะครับฉะนั้นอยากจะฝากเรียนเตือนนะครับว่าในกรณีใดๆก็ตามนะครับหากมีการไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเป็นไลน์นะครับแม้กระทั่งโทรศัพท์ไปรบกวนเรื่องเงินทองท่านนะครับขอเรียนว่า ไม่เป็นความจริงนะครับฉะนั้นหากสงสัยประการใดกรุณาโทรหาผมหรือมาพบผมก่อนนะครับก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับพวกเราทุกคนครับครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ในขณะนี้ผมได้แจ้งไลน์เตือนไปทั้งหัวหน้าส่วนราชการในไลน์กลุ่มต่างๆของสิงห์บุรีนะครับ รวมทั้ง พวกเพื่อนสนิทต่างๆ ให้รับทราบ แล้วก็ส่งเรื่องให้ทางตำรวจได้กรุณาติดตามว่าจะสามารถดำเนินการบุคคลดังกล่าวได้ประการใดหรือไม่อย่างไรครับ
ประมาณสัก8 โมงกว่า โดยที่ ได้รับ ก่อนที่ท่านผู้ว่าจะแจ้งมานะฮะ ผมก็ไม่ได้โอนอะไรฮะ รับทราบ แต่ก็สงสัยว่า ไม่น่าจะใช่ เพราะ เคยเห็นลงในข่าวมาหลายครั้งนะฮะท่านผู้ใหญ่ผู้บริหารท่านอื่นก็เจออย่างนี้มาหลายท่าน ผมก็เลยไปเปิดไลน์ของท่านผู้ว่าก็ทราบว่า ท่านแจ้งมาว่า เป็นไลน์ปลอมนะ ก็เลิกกันไป ผมก็บล็อกเลย ไม่ได้ตอบโต้อะไรครับ ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้โอนใช่ไหมครับ
ไม่โอนครับ ไม่กล้าโอนไม่มีด้วย <laughs> ยืนยันนะ
ระดับผมต้องล้านขึ้น เหมือนกันเหมือนกัน
ครับครับครับขอบคุณมากครับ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 
ตัวกลางนี่มันน่าจะไว้คนเดียวนะ
เขาใช้เหตุผลเดียวกันป่ะ
เหมือนกันเลยครับพูดอะไร
ว่า บริษัทเพื่อน
ใช่ครับเหมือนกัน
กำลังจะเซ็นสัญญาต้องการเงิน
ก๊อปส่ง คำพูดเดียวกันเป๊ะเลย
ผมว่าเขาน่าจะเจาะเข้าไลน์
เขาใน
หัวหน้าส่วนราชการ
ครับครับครับ
เขาเข้าไปหาหัวหน้าส่วนแต่ละส่วนได้หมดเลย
ผมก็ว่างั้นนะน่าจะอยู่ในไลน์กลุ่มของส่วนได้
เพราะหัวหน้าปภ.